ขายเครื่องเนี้ยแค่ 20 เครื่องที่เห็นนะ แต่ว่าคือวันที่ไปอะหมดแบบหมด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 เยอะมาก จริงๆไม่ได้จะซื้ออันนี้ คือดูอะกะว่าอ๋ออาจจะเป็นกระเป๋าสะพายกระเป๋าใบน้อย หรือจะเป็นพวงกุญแจ หรือจะเป็นสาย หรือจะเป็นอะไรเงี้ย พอไปวันนี้ของมันหมด ซื้อสิ่งนี้ มันก็คือทามากอตรุ่น Limited Edition เครื่อง Lab Coat เนี่ยมันดีตรงที่ว่าเราอะสามารถไปดาวน์โหลดได้ในภายหลัง เขาอาจจะมีพวก item ใหม่ๆเข้ามาเพิ่มขึ้นอะพอซื้อของมาเราจะได้ item อะไรรู้ไหม เราจะได้ item 12 อย่างนี้ นี่เปิด Connect ตึ้งอย่างนี้ เนี่ยเห็นไหม Connect เล่นกับเพื่อน ถ้าเราแบบชนะแบบ 100% อะมันจะบันทึก แล้วเราก็จะได้ A Trophy แล้วเราก็ได้เงินอีก มันก็จะมี mission ว่าเราเคลียร์อะไรไปได้แล้วบ้าง ขายของก็คือสมมติว่าเราซื้อของมา 1,000 เวลาขายอะ 50% ตลอด ก็คือเหมือนแบบของมือสองอะเนาะ 1,000 ก็คือขายเหลือ 500 พาไปชม World Tamagotchi Tour ที่ Siam Center มีอะไรบ้างไปดูกันเลย ในงานนะคะก็จะมี Lab Coat Lab Coat เนี่ยก็จะเป็นตู้ที่เป็นทามากอตแล้วให้เราไป Connection เอาเครื่องของเรานะคะ เปิดตึ้ง แล้วก็ไป Connect กับตู้ แล้วก็จะได้ item ดาวน์โหลดได้ฟรี ก็คือของเล่นอะ3อย่าง แล้วก็อาหาร2อย่าง ของเล่นมีอะไรบ้าง ของเล่นจะมีเบาบับ ต้นเบาบับนะ1 แล้วก็เป็นรถ ซาฟารี แล้วก็ Oasis ค่ะ เป็น3อย่าง แต่ว่าของที่ได้มา เราต้องเอาเงินในเกมซื้ออีกทีหนึ่งนะ อาหารนะได้2อย่าง อันนี้คือสิ่งที่ได้ฟรีจากตู้ นี่เป็นฮอทดอกหมา แล้วหมาแบบ กอดฮอทดอกอีกที แล้วก็เป็นหน้า Lion Parade ตู้เกมเนี่ย มันจะอยู่ตู้เดียวกัน ก็คือมันจะมีประมาณน่าจะ3หรือ4ตู้ 4 ตู้นะ จำไม่ผิดก็คือ4เครื่อง พอเป็น4เครื่องเนี่ย พอเอาไป connect ปุ๊บ เขาก็จะถามว่ามีมินิเกมกับดาวน์โหลด แล้วก็เลือกมินิเกม ถ้าดาวน์โหลดก็เลือกดาวน์โหลด มินิเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่ให้เล่นจับภาพน้องแบบแคปชั่นน้องอะ่ะ เหมือนกับว่าสมมติน้องขึ้นมาตรงไหนเหมือนตีตัวตุ่นอะน้องขึ้นมาตรงไหนให้แคปภาพ แล้วก็แบบกดแชะ กดแชะ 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 แล้วมันก็จะได้สกอร์เราอะชนะเท่าไหร่ ก็คือจะมี rank B B คือต่ำสุด A แล้วก็ S ก็คือสูงสุด S ก็คือไม่พลาดเลย B อะก็คือพลาดบ่อย ส่วน A เนี่ยเล่นยากที่สุด เวลาเล่นก็คือต้อง 200 คะแนน และพลาด 2 ครั้ง คือถ้าสมมติว่าเกิน 200 คะแนนแบบขึ้นไปเยอะๆอะมันจะเป็น rank S เราไง ถึงจะพลาดแค่แบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเป็น rank S เพราะฉะนั้นอะที่คิวมันยาวมากๆอะเพราะว่าคนต่อคิวรอคนที่เล่นอย่าง rank B กับ rank S อะเล่นง่าย เพราะยังไงแบบอะพลาดเยอะก็เป็น B สมมุติว่าเราตั้งใจเล่นปุ๊บมันเป็น rank S ไปแล้ว พอเป็น rank A เนี่ยมันแบบกว่าจะเล่นได้อะนึกออกปะแล้วทำไมถึงต้องเล่นทั้ง3 rank เพราะ3 rank อะได้ของไม่เหมือนกัน ของที่เอามาแต่งดาว 3 อย่างจะมีหมวก จะมีหมวก จะมีแว่น แล้วก็จะมีกระเป๋า ซึ่งมันหาที่ไหนไม่ได้ และเหมือนกันเราก็จะต้องเอาเงินในเกมไปซื้อ ได้มาแค่ดาวน์โหลดเข้ามาเฉยๆ เพราะฉะนั้นมันก็จะเสียเวลารอนิดหนึ่งนะคะ อีกอันนึงคือ breed breed ก็คือผสมพันธุ์ จะเป็นตัวน้องหมาสีฟ้า น้องหมาสีฟ้าเห็นไหม แล้วเราว่าเพิ่งไป breed ของตัวเอง แล้วเราก็อยาก breed ตัวใหม่ มันจะต้องมีระยะเวลารอคอย ซึ่งมันจะเป็นตัวเด็กก่อน แล้วก็เป็นตัวกลาง แล้วก็ค่อยเป็นตัวโต คือเป็นวัยรุ่นแล้วก็เป็นตัวโตใช่ เราอะเป็นตัววัยรุ่น แล้วตัววัยรุ่นอะในวันที่เราไปอะมันโตไม่ทัน มันไป breed ไม่ได้เว้ย แล้วก็เสียใจมาก คือเราอะเดินเดินเล่นรอในห้างอะเผื่อว่ามันแบบมันจะแบบอีโวขึ้นมา มันไม่เป็นอะเออเราก็เลยแบบถอดใจกลับบ้าน เนี่ยจนถึงตอนเนี้ยน้องนอนไปแล้วน้องก็ยังแบบไม่โตขึ้นอะเดี๋ยวมันต้องโตพรุ่งนี้แน่เลยอะเขาบอกว่าไอหมาฟ้าเนี่ยมันมีแค่เฉพาะในงานก็แบบไม่เป็นไรก็แบบช่างมัน แต่คิดว่าการที่มันมีเครื่อง lab coat เนี่ยมันดีตรงที่ว่าเราอะสามารถไปดาวน์โหลดได้ในภายหลัง เขาอาจจะมีพวก item ใหม่ๆเข้ามาเพิ่มขึ้นอะเพราะอย่างวันเนี้ยเราก็ได้ของมา 12 อย่างใช่ปะ12เดี๋ยวก่อน ไหนบอกว่าได้ 5 ใช่ไหม 12 ชิ้นก็คือซื้อของในงานค่ะ แล้วเราซื้ออะไรมา ซื้อสิ่งนี้ มันก็คือทามากอตรุ่น Limited Edition นี่ดู Limited ยังไง มีข้าวกะเพราไข่ดาว <laughs> มีต้มยำกุ้ง แล้วก็มีอะไรชานมไข่มุก เฮ้ย นี่มันถอดแบบแบบคนไทยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อาหารคนไทย น้องไม่ได้เป็นสีน้องเป็นแบบ gen 1แต่มันเป็น limited ไงแต่เป็นแบบ new อะเราเห็นเขาเขียน new เข้าใจไหมเออแล้วมันเป็น limited ไงทำไมถึงซื้ออันนี้จริงๆไม่ได้จะซื้ออันนี้ คือดูอะกะว่าอ๋ออาจจะเป็นกระเป๋าสะพายกระเป๋าใบน้อย หรือจะเป็นพวงกุญแจหรือจะเป็นสายหรือจะเป็นอะไรเงี้ยพอไปวันนี้ของมันหมด คือเขาจัดตั้งแต่1ถึง17 เราไปวันที่ 16 เกือบไม่ได้ไปละ คือถ้าเราไม่เห็นรีวิวก่อนว่าเขามี item ที่แบบที่อื่นไม่มีอะเราคงไม่ได้ไป พอเราเห็นปุ๊บแบบเฮ้ยเออโอเคแบบวันสองวันคือพุ่งตัวไปเลย คนมันเริ่มซาซาแล้วไง เพราะว่าวันแรกๆอะเราเห็นต่อคิวแบบออกไปข้างนอกห้างอะขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วคือเขาขายเครื่องอะขายเครื่องเนี้ยแค่ 20 เครื่องที่เห็นนะ แต่ว่าคือวันที่ไปอะหมดแบบหมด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 เยอะมาก เราก็แบบโอเคดีนะที่เราแบบมีทั้งสายเนาะที่เราได้จากญี่ปุ่น แล้วก็มีอันนี้ ส่วนไอเนี่ยเป็น item ใหม่ของเราที่เราซื้อมาเองจากแอปส้ม แล้วเราว่ามันหมุนง่ายมาก คือเขาทำจาก 3D Printing มาต่อ พอซื้อของมา เราจะได้ item อะไรรู้ไหม เราจะได้ item 12 อย่างนี้ นี่ แล้วมันน่ารักหมดเลยอะ่ะ มันเหมาะกับแบบ water sky แล้วก็ land คือแบบเฮ้ย มันครบอะ่ะ มันไปทีนึงมันได้ครบไง เออเราชอบมาก เราก็เลยแบบคิดว่าเอาโอเคซื้อดีกว่า เราก็เลย ตอนแรกอาจจะซื้อพวงกุญแจ แต่พวงกุญแจก็ราคาใกล้เคียงกับไอสิ่งเนี้ย ก็เลยบอกอ่ะงั้นเอาอันนี้ละกัน แล้วก็เป็น limited แพ้คำว่า limited อีกแล้ว พาไปงานกันแล้ว ทีนี้เรามาแนะนำวิธีการเล่นดีกว่า
ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นอันที่ใหม่มาก คือมันมีมานานแล้วแหละ แต่ว่ารุ่นเนี้ยหน้าจอมันใหญ่ขึ้นในความรู้สึกนะเทียบกับที่ซื้อมามันใหญ่ขึ้น แล้วก็มาเป็นสี แล้วมันมี3สี
อย่างเช่นอันเนี้ยเป็นสีชมพูก็ฉากเป็น land เป็นสีเขียว sky สีม่วง แล้วก็ water สีน้ำเงิน มี 3 อัน แล้วก็มา connect ได้เปิด connect ตึ้งอย่างนี้ เนี่ยเห็นไหม connect เล่นกับเพื่อน เวลา connect อ่ะมันก็จะมีให้ไปดาวเพื่อนแล้วก็ไปเล่นด้วยกัน เอามาชนกันตึ้ง เสร็จแล้วแบบตัวเพื่อนก็จะมาดาวเรา ตัวเราก็จะบันทึกในดาวเพื่อนว่าเราไปกันมาแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็จะดูว่าเฮ้ยเราเอาตัวไหนไป มันจะมีให้เห็นเลย เราอะเล่นจนถึงเลเวล10 แล้ว ตั้งแต่แรกจนถึงแบบ 10อะเขาจะมีบอกตลอดว่าต้องทำอะไรถึง level up หน้าแรกนะ พูดถึงก็คือ travel travel เนี่ยต้องเก็บอึ พอเก็บอึเต็มถังอะอึต้องเป็นอึสุขภาพดีนะ สีเหลืองทอง พอเก็บปุ๊บเต็มถังไปเที่ยวได้เลย คือมีดาวให้เลือก ดาวที่เลือกเนี่ย มันจะมีหมวก มีเกี่ยวกับของถือ หรือไม่ก็จะเป็นแว่นหรืออะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ ถ้าเราอยากได้อันไหนเราไปดาวนั้น ตอนนี้เราเคยลองไปแค่ 2 ครั้ง อย่างเช่นนินจา เราได้ที่คาบมากับอันที่เป็นดาวกระจาย พอใส่ด้วยกันแล้วอะมาอยู่กับน้องอะในฉากอะมันจะมีไอ้ซามูไรอะโผล่มาด้วยเว้ยเธอ คืองงอะว่าแบบเฮ้ยเป็นไปได้ด้วยเหรอแบบเห็นปะ เห็นซามูไรไหมเออมันมาก็เลยแบบคิดว่าเดี๋ยวจะลองไปดาวอื่นอะให้ครบเพื่อเก็บ item ให้ครบแล้ว เขาอาจจะมา ต่อมาก็จะเป็นทามาสตาร์ทามาสตาร์คืออะไร ตอนแรกเราไม่รู้ แต่ว่าเพื่อนเราอะทำน้องตุย มันก็เลยขึ้นทามาสตาร์ก็คือแบบไปเกิดเป็นดาวดวงดาวอะไรแต่ว่าไม่อยากทำให้ตายนะ ไม่ต้องมีก็ได้ไม่เป็นไร ยังมีหลายคนที่ไม่รู้ว่าเราอะมีเกมที่เอาไว้ปั๊มเงินได้ ปั๊มเงินเพื่อทำอะไร เพื่อซื้อของกินให้น้อง ซื้อขนม snack ให้น้อง ซื้อของเล่น แล้วก็ซื้อของ decoration ดาวได้ด้วย กดตรงไหน กดตรงนี้เลย กดค้าง ตืด พอกดค้างปุ๊บ เขาก็จะเป็นหน้าจอขึ้นมาที่มันจะเป็นนี่ information เราอะก็เลือกไปเลยที่อันกลางมินิเกม มันก็จะมีเกมที่ป้อนนมอันแรก มีเกมวิตามินกระโดด มีเกมจับคู่อาหาร มีเกมเก็บอึมีเกมดูดฝุ่น แล้วก็มีเกมต่อยอุกกาบาต เกมที่เรารู้สึกว่ามันปั๊มเงินได้ดีอะก็คือเกมป้อนนมกับต่อยอุกกาบาต2เกม คือมันแบบได้แน่ๆอะชนะแน่ๆ ให้เล่นโหมดที่ยากที่สุดเสมอในความรู้สึกเรา เพราะว่ามันได้เงินเยอะตลอด ไม่ว่าจะแพ้หรือว่าจะชนะ มันก็จะได้เงินเยอะกว่าอันอื่นๆ แต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับเลเวล เลเวล 9 ถึงปลดล็อกโหมด hard เพราะฉะนั้นตอนแรกก็อาจจะต้องเล่นแค่ easy ก่อน พอ step ถัดไปที่ level up เยอะขึ้น มันก็ถึงจะได้เล่น normal อย่างปั๊มนมอ่ะเราต้องดูว่าเหมือนกับถ้าเป็นแบบปากเป็นขีดธรรมดา ก็ป้อนได้เลยไม่ต้องรอร้อง ไม่ต้องรอแบบอ้าปากกว้าง เพราะเดี๋ยวไม่ทัน เพราะเขาจะมีนับ 10 9 8 7 แบบทุกเกมอ่ะมันจะนับถอยหลังตลอด เกมอื่นเนี่ยมันก็ยากเนาะ มันเล่นแล้วมันอาจจะไม่ได้แบบผ่าน 100%ไง ดูดฝุ่นนะเราว่าใช้เวลานานสุด เพราะว่ากว่าจะเด้งเด้งเด้งอะไรเงี้ยกับไอตัวกระโดดอะเออช้า ถ้าอยากได้ตังค์เร็วก็คือเล่น 2 เกมนี้คือได้เร็วเลย หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเฮ้ยเกมอะที่เล่นกับน้องอะแต่ละเกมอะเล่นไง อย่าง Arrow ใช่ปะก็คือเดาว่าน้องจะเลือกซ้ายหรือจะเลือกขวา กดเลือกทางไหน หันหน้าไปทางนี้หรือทางนี้ ถ้าผิดก็คือน้องก็ไม่พอใจ ถ้าถูกก็คือดีใจแค่นั้น เกม walking walking ก็แค่แบบเดินไปหา ก็คือหมุนแล้วก็เดินเดินไป มันอาจจะแบบมีหลงบ้างเล็กน้อย ตอนแรกก็ไม่คิดว่าเราจะหลงหรอก แต่หลังๆก็แบบเริ่มหลงละ บางทีก็หลงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีเกม UFO UFO ก็ง่ายหน่อย มันจะมี 3 รอบ ความเร็วอ่ะมันจะปรับระดับช้ากลางแล้วก็เร็วสุด ก็คือยังไงอ่ะเราสายตาเราดูอ่ะเราดูทันอยู่แล้ว แน่นอนอยู่แล้วว่าเราได้ 100%แต่ว่าเกม Flags ตอนแรกงงมากเล่นไงอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ เป็นเกมที่แบบไม่เคยคิดจะเล่นนะไม่เคยคิดจะอยากเล่นพอเข้าไปเล่นแล้วก็แบบน้องก็แบบเอิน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 แบบเมื่อไหร่จะพอใจอ่ะ คืองงแบบไม่เล่นแล้วอันเนี้ยทีนี้ก็เลยแบบสงสัยต้องเล่นให้ได้ดิต้องทำให้ได้ก็เลยแบบว่าพยายามดูพยายามสังเกตว่าทำไงนะพอเล่นอ่ะก็เลยจับไต่น้องได้ก็ถ้ายกอย่างเงี้ยไม่ต้องกดแต่ว่าถ้ายกแบบเย่อย่างเงี้ยกดข้างนั้นยกข้างนี้กดข้างนี้ยกข้างนี้กดข้างนี้แต่ถ้ายกสองข้างตึ้งกด2อันแต่ว่าถ้าเอาลงก็คือไม่ต้องกดแล้วมันได้ 100% แล้วมันจะมี mission หนึ่งที่เราอะสามารถเก็บ record ว่าเรา succeed ในเกมนี้ถ้าเราแบบชนะแบบ 100% อะมันจะบันทึกแล้วเราก็จะได้ไอ้ trophy แล้วเราก็ได้เงินอีกมันก็เหมาะแล้วไงที่เราอะจะเอาไว้เล่นบ่อยๆพอถ้าเล่น 100% อะน้องก็ happy เยอะขึ้นแถมเราก็ได้อัตราการเล่นชนะที่มากขึ้นมันก็จะมี mission ว่าเราเคลียร์อะไรไปได้แล้วบ้างแล้วเราก็จะไปดูได้ว่าเราอะขาด mission อันไหนแล้วไหนที่เพิ่งได้ใหม่ก็ดูว่าเราได้อันนี้ไปแล้วนะยังขาดอีกเยอะมากๆเลยแบบว่าตอนนี้เราได้แค่ 5/22 user info เนี่ยก็คือปกติก็คือเล่นมากี่วันแล้วก็เล่นมาเกือบเดือนแล้วเนาะ28วันก็มีเงินเท่าไหร่แล้วก็ในแต่ละฉากอะเรามีกี่ไข่กี่ใบมีไข่กี่ใบอ๋ออีกอย่างหนึ่งจะบอกให้ในฉากอะถ้าสมมติว่าเราเลี้ยงน้องอะเกิน4ตัวตัวแรกอะมันหายไปมันไม่อยู่ในฉากแล้วเราเสียดายมากคือตอนแรกเราเลี้ยงไอ้ตัวเนี้ยเต่าทองในฉากสกายอะแล้วน้องน่ารักมากข้างหลังมันเป็นแบบขาวแดงอะเราใช้กระเช้าอะแล้วกระเช้ามันนั่งได้4ใช่ปะตอนแรกเรานึกว่ามันจะนั่งได้4ตัวไงแล้วก็กับเครื่องเล่นอีก2ก็จะเป็น6ตัวคิดว่าอยู่ในฉากได้6ตัวแต่จริงๆไม่ใช่พอเราเลี้ยงตัวที่5ตัวแรกหายไป คือมันเหมือนมัน record ไว้แล้ว แต่ว่าเราอะจะไม่ได้เห็นน้องในฉากแล้วอะมันไม่เอาอะคือชอบน้องเพราะน้องน่ารักไง แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ชอบตัวแรกๆหรือเราชอบตัวน่ารักอะเราก็ปั้นตัวใหม่ให้มันน่ารัก แล้วเราก็แบบค่อยๆแบบพาตัวเก่าออกไปอะไรเงี้ย อันนี้คือบอกให้ฟัง <laughs> เนี่ยก็เลยไปเล่นฉากอื่นก่อน เพราะว่าฉากนั้นนะมันเต็มไงเศร้าอะทำไงอะอยากเห็นน้องอะจริงๆอะอยากให้แบบเห็นฉากว่างด้วย เพราะว่าอยากเห็นของเล่นแบบเต็มฉากแต่มันก็ไม่ได้เนาะแต่เราอะไปกดดูว่าน้องเล่นอะไรได้อยู่ ไปกดตามแต่ละอันแต่ละอันอย่างเงี้ย มันจะมีของกิน ของกินน่ะ มันจะมี ของกินเล่น snack ที่เรายังไม่ได้ลองเลย เดี๋ยวเราจะลองอีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไง มันจะมีไอ้ที่เป็น sparkling เป็นน้ำดื่มอะแล้วก็อยากรู้มันจะเป็นยังไงออกมา แล้วก็มี dancing cotton แล้วก็มีแบบ soft serve ยังไงอะน้องจะอ้วนฟูเหรอ <laughs> น้องจะนุ่มนิ่มหรืออะไร แต่ว่าถ้าเป็นสีสีอะเรารู้อยู่แล้วเพราะเราลองแล้วไง ก็มีพวกแบบชาที่ทำให้ง่วง แต่ปกติเราไม่ค่อยแบบไม่ได้ค่อยจะกดให้น้องนอน แต่ว่ามันจะมี mission ให้กดกดให้น้องตื่นแล้วกดให้น้องนอน จริงๆ ถ้ากดอะกดได้ก็ดี เพราะว่าเราจะได้ทำ mission สำเร็จ เราจะได้ trophy ด้วย พวกเก็บอึพวกอาบน้ำกินข้าวป้อนขนมอะไรเงี้ย ทำไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันมี record หมด มี trophy หมด ใน Help มันจะมี Tama Sitter Tama Sitter ก็คือพี่เลี้ยงของทามากอตนั่นแหละ คือมันก็ส่งยานมาแล้วก็อ่านหนังสือเล่นกับน้องอะไรเงี้ย แต่ว่าในตอนนั้นเราจะเล่นอะไรไม่ได้เลย เราจะทำอะไรไม่ได้เลย กดมินิเกมก็ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้กับในหน้าจอ คือเหมาะกับคนที่กำลังทำงานแล้วก็ยุ่ง แต่ว่าอยากจะให้แบบมีคนมาเลี้ยง แต่ว่าเราต้องให้อาหารน้องก่อน เพราะว่าถ้าสมมุติว่าน้องหิวจัดๆอะน้องจะแบบไม่ได้ น้องจะแบบ มีพี่เลี้ยงไม่ได้ ก็คือต้องกินข้าวก่อนแล้วค่อยแบบมีพี่เลี้ยง แล้วเราก็แบบไปทำงานเลยจ้าจนถึง1 ทุ่ม แล้วมันก็จะแบบเสีย300เหรียญ ต่อมา เฮ้ย เราอะทำไมเลี้ยงได้หลายตัวในหนึ่งฉากก็คือมีวิธีการค่ะ มันอยู่ในหน้าเมื่อกี้เหมือนกัน มี new egg มี breed new egg เนี่ยก็คือเอาไข่ลงมาเลยปึ้งอยู่ในฉากนั้นเลย แต่ว่าถ้าเป็น breed ก็คือผสมพันธุ์ก็คือมันจะมีตัวให้ออกมาให้เลือกกดกดเราก็เลือกว่าอยากได้ตัวไหนก็ลองกดกดมาเขาก็จะมียานมาส่งตัวนั้น พอยานมาส่งตัวนั้นเสร็จ มันก็จะแบบคุยคุยกันว่าโอเคไหม ถ้าโอเคก็จะแบบมีหัวใจปิ๊งปิ๊งแล้วมันก็จะถามว่าเราจะ breed ไหม ถ้าเราจะ breed ก็กด yes มันก็จะแบบมีพลุปึ้ง แล้วก็ตึ๊ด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 ก็คือโอเคผสมพันธุ์ แล้วก็จะมีไข่มา แล้วก็จะแบบฟักออกมา ทีนี้เนี่ยบางคนอะเล่นฉากหนึ่งไปแล้วแล้วก็อยากเปลี่ยนฉากใช่ปะแต่ว่าเรา breed ในฉากอื่นอะเราทำไงได้บ้างก็คือ พอมันน้องเกิดออกมาเป็นตัวอ่อนอะเราก็เปลี่ยนฉากเลยกด fill พอกด fill เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนฉากได้ทันที พอเอาน้องไปไว้ในฉากไหนน้องก็จะอยู่ในฉากนั้น แล้วพอเป็นวัยรุ่นเนี่ย พออยู่ในฉากนั้นแล้วอะของฉากนั้นจะไปที่อื่นไม่ได้อีก อย่างเช่นสมมติว่าเราอยู่ในฉาก land แล้วน้องอะเป็นวัยรุ่นในฉาก land มันก็จะไปฉาก sky ฉาก water ไม่ได้ คือส่งน้องไปไม่ได้แต่เราไปดูได้ แต่ว่าถ้าเป็นตัวอ่อนแบบ baby อะ baby คือส่งไปได้ตลอด เพราะฉะนั้นอะเราต้องตัดสินใจว่าเราจะอยากให้น้องอยู่ในฉากไหนกันแน่ ในตอนที่น้องกำลังเติบโตเป็นวัยรุ่น เพราะน้องจะไม่แบบไม่ย้ายแล้วนะ ดูอีกทีนึงว่าเติบโตเป็นตัวอะไรต่อไป เนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือที่บอกว่าซื้อของเราอะมากดตรงนี้ แล้วก็มากดที่ item พอมากดที่ item เนี่ยเราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะซื้ออาหาร ซื้อ snack ซื้อของเล่นหรือซื้อของแต่งดาว พูดถึงขายของบ้าง ขายของอะ่ะ คือเราไม่เคยขายเลย แต่ว่าเราไปกดดู ขายของก็คือสมมติว่าเราซื้อของมา 1,000 เวลาขายอะ50%ตลอด ก็คือเหมือนแบบของมือสองอะเนาะ1,000 ก็คือขายเหลือ 500 แล้วมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบบางทีอะต้องเข้าไปดู มันจะเปลี่ยนทุกเที่ยงคืน ของอาจจะมาใหม่ตลอดแบบเป็นล็อตของเขาใช่ปะพอเราซื้อหมดแล้วมันก็จะซ้ำมันก็จะเหมือนเดิมนะ แต่ว่าพอเราซื้อไปแล้วอะมันมีบางช่วงอะที่มันแบบขึ้น 50%อะมันลดราคาเว้ย คือเราก็แบบอุ๊ยช่วงไหนมีลด 50%เราก็จะซื้อไว้เลย ซื้อทั้งหมดแต่ปกติเราซื้อหมดอยู่แล้ว แล้วก็คือคนที่อยากได้อะก็ปั๊มเงินอยู่แล้วได้ไม่ยากถูกปะเออ เพื่อที่จะแบบว่าซื้อของให้น้องไงเอาจริงๆอยากให้แบบมีจัดงานอย่างเงี้ยบ่อยๆ หรือว่ามีแบบ center เนาะทุกเดือนแล้วก็จะมีของใหม่ๆเข้ามาแต่คิดว่าในอนาคตมันน่าจะมี แล้วทีนี้อะเคยเห็นที่ญี่ปุ่นตอนที่เราซื้ออะเสียดายเนาะแทนที่จะแบบโอ๊ยแกะใส่ถาดแล้วก็แบบไปใช้ตู้นั้นอะ connection อะแต่ตอนนั้นยังเล่นไม่เป็นไงพอยังเล่นไม่เป็นก็รู้สึกว่าแบบเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรอะนึกออกปะเราไปต่อแล้วไงต่อหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะไม่รู้เรื่องไงแต่พอตอนนี้เรารู้เรื่องถ้าสมมติว่าเราได้ไปญี่ปุ่น เราก็อาจจะมี item ใหม่ๆขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยเออแบบชอบมากๆเลยอะคือตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะอินขนาดนี้ แต่พอเล่นไปเล่นมาก็แบบชอบเนาะแล้วก็มันพวกของตกแต่งอะก็น่ารักด้วยไง บางคนเขามีเคสใหม่เยอะแยะมากมายเลยมีสติกเกอร์ติดกรอบไอ้อันนี้ด้วยนะเอออย่างแบบเนี้ยเราก็ชอบนะ ก็คือมันแบบทำให้หมุนง่าย ทุกอย่างแบบทำมาเพื่อกลับมาฮิตอีกครั้งอะ่ะ มันทำให้เราหวนวัยเด็กปะเออหรือแต่ว่าตอนนี้เราก็เด็กอยู่นะ <laughs> โอเค ไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะเออ
Expo 2025 เฮ้ยมาถึงแล้ว อากาศร้อนมากรกฎาก็คือแดดร้อน วันนี้ไป USJ กันเฮียซื้อหมวก S มาเลยอะห้องอยู่ตรงนี้เลย เออเนี้ยโซนใหม่ที่เรายังไม่ได้เข้าเลยไง ได้มาแล้ว น่ารักจังเลยอะ แบบอันนี้แบบร็อกๆอะสร้อยน่ารักเปล่า
skincare นั่นนู่นนี่ ก็จริงๆก็ครบแต่ว่าพวกแบบ Luxury Brand ไม่มี ไม่หายอ่ะ ก็คือแต่ไม่โอเคกับไม่หายอ่ะ หายไปไหน